สวัสดีค่ะทุกๆคน ทางช่องของ Dark Crime Story เรื่องราวคดีอาชญากรรมมืด ต้องขอแสดงความเสียใจต่อเด็กน้อยและอีกหลายท่านที่ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ทางช่องเราขอร่วมอาลัยกับเหตุการณ์กราดยิงในครั้งนี้ เมื่อวันที่ หก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่คนทั้งประเทศสุดสะเทือนใจ รวมถึงสื่อต่างประเทศ ที่ได้นำเสนอข่าวกับเหตุการณ์กราดยิงของผู้ชายที่คลั่ง ณ ที่อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ที่เกิดเหตุที่ศูนย์เด็กเล็ก และอีกหลายจุดในพื้นที่อำเภอนากลาง เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามสิบเก้า ศพ ทั้งเด็กน้อยและผู้ใหญ่ นี่เป็นรายงานที่รวบรวมผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบเก้า ศพ และมีผู้บาดเจ็บอีกหลายราย ในเหตุการณ์ครั้งนี้ เราไม่ขอลงภาพผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตนะคะ เพื่อเป็นการไม่สนับสนุนความรุนแรง ซึ่งมันเป็นภาพที่หดหู่สร้างความรุนแรงสะเทือนจิตใจของผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์นั้น และทางสื่อต่างๆ ของงดการแพร่ภาพ แชร์ภาพต่างๆในเหตุการณ์ เพื่อให้เกียรติกับผู้เสียชีวิต มีการตั้งคำถามขึ้นมากมายในโลกของโซเชียล ทำไม ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นในสังคม จบแบบการสูญเสีย ปมมันคืออะไรกันแน่ ทำไมต้องเลือกเป้าไปที่กลุ่มเด็กๆ จากนั้นสังหารไม่เลือกหน้า มีหลายชีวิตที่ต้องเสียไป และอีกหลายชีวิตที่รอด แต่ยังคงเหลือบาดแผลทั้งกายและใจ ที่ต้องสูญเสียผู้อันเป็นที่รักจากน้ำมือของฆาตกร ใครเลยจะรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เมื่อคนก่อเหตุนั้นเลือกที่จะจบชีวิตของตนและครอบครัวไปตลอดกาล การก่อเหตุในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในแค่ประเทศไทย แต่เกิดขึ้นได้ทั่วโลก ในส่วนมากแล้วคนที่ก่อเหตุอาชญากรรมแบบนี้ มักจะอยู่ในกลุ่มของพวกไซโคพาธ ซึ่งเป็นโรคต่อต้านสังคมนั่นเอง กลัวการที่จะเผชิญกับความจริง โทษทุกสิ่ง โทษทุกอย่าง โทษสังคมยกเว้นโทษตัวเอง มองข้ามผ่านพฤติกรรมของตัวเอง เก็บเอาความโกรธ ความกดดัน ความเก็บกดที่ตนมีไปลงกับผู้อื่น จากการนำเสนอของสื่อต่างๆในโลกโซเชียล เหตุในการที่เป็นเหตุจูงใจสำคัญของเรื่องนี้ จะเป็นสาเหตุจากที่เขาถูกให้ออกจากราชการ และแรงกดดันที่เขาเก็บกดรอบตัว จากผู้บังคับบัญชานั้นหรือไม่ นั่นเป็นเพียงข้อตั้งสันนิษฐาน ความจริงนั้นผู้ที่รู้ดีที่สุดคือตัวฆาตกร ซึ่งมันตายไปพร้อมกับเขาและครอบครัวอันเป็นที่รักของเขา ณ ตอนนี้หดหูใจที่สุดตั้งแต่เราได้เล่าคดีอาชญากรรมมา และทำคลิปลงช่อง ครั้งนี้เจ็บปวดใจที่สุด ขอให้เด็กน้อยทุกๆคน รวมถึงผู้เสียชีวิตอีกหลายท่าน จงสู่ภพภูมิที่ดีบนฟ้าบนสวรรค์ หนูน้อยที่กำลังนอนหลับ เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะไม่มีวันที่จะได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย ทางช่องเราขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียผู้เป็นที่รักจากใจ May rest in peace อาร์ ไอ พี ขอให้ไปสู่สุคติ